สวัสดีค่ะคุณพี่โคตรสกปรก
โคตรโสครับผม
มายืนอย่างยุคเดียวอยู่นี่จะใส่สุดสีดำมาไปอะไรผู้ใดมากระดำคักแน่แท้
เอาคันไฟใส่สีดำเจ้ากระเซ็บสีเดียวกันก็ข่อยสติ
ลืมข้าวนกเขาทงตาแม่
ตีมาอย่างเราพอลูกเป็นโรคตับตีขึ้นขี้โพใหญ่แท้
โอ้ สิมาลูกตับจังไหนบ่ฮู้จักฉันมาสิไปหาหมอฉันได้โดนี่
เอาไปยังคือสิไปหาหมอ
ประจำเดือนประมาณเจ็ดแปดเดือนละยานทองยานอีแม่ด่าไปแล้วว่าสิไปหาหมออยู่หนองแค่นี่สันดิ
โอ้ยสันดานบ่ดีเอ้ย
อีหยัง
ห่วยประจำเดือนประมาณเจ็ดแปดเดือนยังสิสงสัยอยู่ติมันท้องแล้วนี่นะ
ฮะอีหยังเกาะ
มันท้องแล้ว
คันอีแม่ไปหัวข่อยท้องเลี้ยงไหนข่อยว่าเป็นข่อยยึงตีสันดอก
โอ
คันว่ายึงก็คือขี่บ่ออกจังเทีย
้ เอา
ท้องแล้วตีเอ้ยโอ้อาย
เอื้อยจ้ะ ขออนุญาตเตะแม่ม่านก่อน
โอ้ยอย่าเตะมันสิบาป
โอ้ว้าย เฮ้ยลูกดิน
เอา
บ่อน้ำบ่อน้ำข่อยพร้อมเด้เนี่ย
บอกว่าจังไหน
โจ
โอ้ย ขี่กระตือกตัวน่ะข่อยมาสระบุรีมื้อนี้มีน้องหักอยู่ผู้หนึ่งมันคือน่านมาแต่พูดว่าสิมาเหลียดน้ำข่อยว่าซั่นคนละพอคนละแต่ว่าหักกันคือจังน้องคือจังอายอีหลีนี่ตัว
เอาเถอะ น้องเตี้ย โอ้เป็นน้องฮักสติ ว่าอยากเห็นน้องจะ
โอ้ย
เย้ยไว้
อันนี้
ไม่ให้กินเย้ย
มาแล้วพี่น้องโอ้ย
โอ้ย ข่อยดีใจหลายเพราะว่าได้เห็นเอื้อยดน
โอ้ย
โอ้ยคิดว่าหลายเย้ย
เย้ยยังไม่คิดว่าเด็กไอ้ขี้เดียด
อ๋อ
มันแต่ขี้เดียดแต่มึงคุ้มหาแมวที่บอนถุงพลาสติกนี่
เอาถ้ามาหยุดบ้านนี่มันฝนตกเนาะก็เลยคุ้มมาเนาะ
ญาติเป็นไข่วัสันเทาะ
ท่านเป็นไข่เป็นหวัด
ปาดมาโจกันโดนมึงเป็นโรคตับตีเอียนี่
ไปหาท่วงเขา
เป็น เป็นหวัดจังไหน
ปาด
ค่อยยืมทอง
ทองยังไงบ่อยมึงทองคือกูตีบะเนี่ย
เอา ค่อยท่องซะบ่
กะทิทองก็ทองจะว่ายังปานนี้มึงเป็นขี่กาคือขาวคักแท้
โอ้ยถ้าดาบน้ำแนว ถ้าดาบน้ำแนวแปะแม่งแนวหน้ามา
ไปเฮ็ดจังไหนยี่หล่ามาบอกพี่น้องฟังดูมึงไปอยู่จังไหนสุมือนี่มึงสุขสบายดีบ่มึงเป็นจังไหนแน่โอ้ยขายหนังไก่ยังกูเห็นเข้าเจ้าเขาเป็นดามึงโคบโคบอยู่
โอ้ย
เขาเป็นมาจากไหนล่ะ
เข้าเจ้าว่าซื้อมากินแล้วเทียหนึ่งแขวหักว่าสั้น
ว้ายข่อยก็เคยได้ยินเด้
ว่าจังไหน
เขาเจ้าบอกว่าซื้อไปห้องเรารถดีดีตัวกันรถไหล
โอ้ยอันนั้นแคบหมูพยาบาลฟินแลนด์ตัวนั้นน่ะ
เอาเอาเอาคนละอันบ่
กูซื้อมากินอยุเทียหนึ่งก็เตะเขาป้า
ปาดอีหลีบ่
มันหยาบหลายกูหยาบบ่ขาดแขวกูหลุด
จะเบาดังนะเขาสิเตะปากเขาเด้ แต่ว่าอันอันเอื้อยดิเอื้อยได้เฮ็ดงานหยังเนาะบ่ได้พ้อกันดนนะ
เอื้อยบอ
เออ
นี่ล่ะยึดรอๆนี่ล่ะส่งของออกนี่ล่ะ
ของหยัง
ปลูกผักขายตลาดนัดนี่ล่ะ
อ๋อ
โอ้ผิดชอบมันบ่ล่ะผัวมึงเหตุงานเหตุการณ์อีหยังล่ะอีหล่า
เออ
เพราะว่าเป็นโซ่เพื่อขับรถ
เอา
เพราะว่าอยู่บขสใช่ไหมท่านอยู่กรุงเทพพะท่าน
เอาขับรถสายใดมึงคือจังผัวเอื้อยแต่ผัวไอ้กับขับรถคือกัน
เอาแม่นซะบอกคือดีแท้โอ้ย
ขับรถคือกัน
อัน
ผัวมึงขับสายใดอีหล่า
สายอันกรุงเทพไปขอนแก่น
กรุงเทพไปขอนแก่นเออ
เอื้อยดิ
มึงกรุงเทพไปขอนแก่นมาตีผัวเอื้อยสายกวดขอนแก่นไปกรุงเทพใครอยู่หนอมัน
เออ เอา โอ้ยเนาะ
มันสวนกันว่าดีเหรอเรา
แสดงว่าผัวจะกับผัวข่อยขี่รถสวนกันที่ไหนเฮ้ยเนาะ
เออขี่รถสวนทะเบียนรถผัวมึงยังเหรออีหล่า
อันต่อต่อ ตัวแอร์ดอ
เฮ้ย
อ้าว
ทะเบียนรถเมล์มึงตีมิสระเอ
ก็สีจำ
ตอง
ตองจังได
ต่อเต้าดอเด็กหนึ่งสองสาม
บ่คือกันดอกเนาะ
สิบ่คือจังไดห้องไอเลขตองแม่เนาะห้องตัวมันเลขต่อเต้าดอเด็กคุณแม่
เออเนาะ
ขอบมึงครับนี่เด้ผัวมึงเป็นบ่นี่
ว่า
คือใส่หมวกคือกันแท้
อะไปว่าแล้วพี่
นี่
บ่แม่นผู้นี้คนละคน
เออ
จื้อหนาได้อยู่ เฮ้ย
ผัวจางข้างกูอดสาเอาเงินจากเราพันหนึ่ง
เจ้าข้างว่าจังไดอ่ะ
ข้างกู ไอ้ก็เอ เอ เอสะดอก
โอ้ย คือข้างจังทัน
อะไรก็ ข้างยังสาวแต่ยังกูข้างบ่เป็นมันเพราะว่าน้ำของกูแกเอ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 เปิดประตูเฮือนออกไปหมาเต็มซึบลืมโยนกูเอิญหมาซะไอ้บู
เอา โอ้ย
ขันว่าเอากับบ่ได้ดอกมันบ่ได้เงิน
เขาเกิด
โอ้ยไม่ใช่หาเอ้ย
โอ้ยเนาะ
ว่ามันนี่กูคิดพอกูสิโทษไปด่ามันก่อนมึงมาด่ามันซอยเอื่อยได้เด้อล่ะ
อัน มาคือกันนะครับข่อย
อีหยัง เอามึงไปหยัง
ผัวข่อยนั่นข่อยละเสียใจมันแต่โดนโดนบุญ
เอาผัวมึงมีเมียน้อยตี
บ่
เป็นหยัง
ผัวข่อยมีเมียใหญ่
เอา แม
โอ้อีเปียดเอ้ย
่มันนี่
เมื่อมันตายของมันเขาจะโทรหามันก่อนพี่น้อง
เออเดี๋ยวข่อยจะข่อยจะไปด่าซอยมึงโทรมาโลดอีเมียน้อยอีหาขวาต้มมึง
โทรแล้วรอมันหลับก่อน
เอาเอ้ย
วันตายของมันแต่แท้
โทรศัพท์ข่อยมาอะไรเอ้ย
โอ้ย จัดการมันกะคัก
เจ้าดา
มา
เอ้ยเอ้ย
มันเลยเด้อ
มาด่าซอยเอื้อย
เอ้ย
อหยัง
อันเมียใหญ่มันโทรมาเดี๋ยวข่อยด่ามันเด้อ
เนี่ย คือโทรพร้อมกันแต่อีอันนี้
เอาข้าจันแยกกันโทษนะสันเด้อ
เออขอบความไผขอบความมันเออไอ้สิรับ
เออเออ
เออ
สายก่อนมึงเตอกูถามมึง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 ตายมึงแต่แท้แล้วตัวนี้
ดาวมันคักๆเลยเด้อมันเป็นเมียน้อยคนน่ะนะ
เอ้า
หลับกันบ่เนาะ
ฮัลโหล สวัสดีอีเมียหน่อยที่เคารพรักย่างสูง
ฮัลโหล เฮ้ยมีความสุขกันโลดอีห่ามึง
มึงตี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 อีเมียน้อย
กูนี่ละกูนี่ละกูนี่ละกูนี่เมียน้อย
มึงมาคาแขมึงมาแกมากามึงเป็นปอบตีมึงก็บอกปล่อยผัวกูอีผีปอบมึง
เป็นน้ำมึงน่ะละว่ายังผัวกูนั่น
เอา
เฮ้ย คันมึงมาเป็นเมียไงกูก็บ่ได้เป็นเมียน้อยดอกอีห่าต้มมึง
เออ มึงมาหยาบกระดอกกระเดียแท้มึงมาหยาบกระดอกกระเดียแท้ตะกี้กูก็เป็นผัวกับเมียกูอยู่ดีๆมันพ่อมีมึงกูได้เป็นเมียหลวงซ้ำ
เฮ้ย
เอา
มาดมันคือปล่อยกูคักกูเนี่ยแต่ว่า
มึงสิเลิกบ่มึงสิเลิกบ่มึงสิป๋าผัวกูมาบ่
เอาสองล้าน มึงเสีย
แม่มันนี่
ป้าที่โทษ
มึงมึง
มึงเสียสองล้านตีโอ้อีหนาโง่กูบ่ให้มึงดอกกล้วยมึงล้านเก้า
เออ อีห่านี่
มึงเสียเอาบ่
คันมึงมาให้กูสองล้านกูเอาสิบล้าน ถ้าทันก็ร้อยล้านก็ได้
มึงอย่าพากูเล่นไก่คุกไรอีผีปอบมึง
เออ
อันนี้บ่หารสาม
เออกูมีหลักฐานจ้า
กูแจกสองล้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงสิขึ้นอันนั้นนะกูว่า
คือนี่ยัง
โอนกับปูน่ะ
หาขัวมึงเอ้ย
สำนีละฝันดีลาตีสวัสดีเมียน้อย
โอ้ยอีห่าเมียใหญ่หลายหลายอีห่า
มันเป็นอย่างอีก
โอ้ยมันมันมันว่าให้เงินข่อย
เอา มันว่าจังได
สองล้านกับว่าอยากให้เว้ย
มันให้เท่าใดล่ะ
เงินแต่ควบควบอยู่กับเรียกให้สองล้าน
มันเป็นเซลผัวมึงมันขึ้นนานขึ้นมาแท้มันเป็นผู้จังไหน
เกิดแต่ว่าบ่ได้เห็นหน้ากันแปลกเตือนแล้วมันสิจื้อหน้าได้บ่บาดนี้
แม่นบอก
มันไปใส่แล้วนะบอกไว้
ผู้ใด
โอ้นี่เด้มาแล้วอีหลา
อีตัวไหนไปปักตะไคร่ยังเป็นผลห้ามกูอะฮะ
มาแล้วมาแล้วนี่เด้ผัวเอ้ยแม่
มันเป็นโดเรมอน
มาสวัสดีพี่ไอโตทำไมบักฮาเนี่ยว่าหนาคือแมวเป่าเนี่ย
เอา เอา
คนแม่มันอยากเบิ่งดูใส่เสียมึงจะใส่จังไหนจะว่ากับตุ่มแตกออกนี่
เอา
กูบอกว่าจะกี่ไรในเรียงนี่เขาแสดงคนทองสองคนมึงทองน้ำมูเห็นอย่างมึงคือบอกเอาผ่าออกเอาผ่าน่วมออกมาทำไม
มึงอย่าเหยียดแห้ง
เอ้ย
เอา
เอ้ย
เป็นแค่เมียหลวงอยู่ซื่อ
มาสวัสดีพี่ไอมึงกับแม่ลาดิผัวเอ้ยแม่
สิมาพี่ไอ้ที่ไหนนี่กับผัวข่อยคือกันแหม่
อีนี่แม่นจะเป็นบอกคนเงินเนาะผัวเอ้ยได้นี่ลามึงจะหนามือตามั่วจังสัน
เอา
ผัวเอ้
พ่อหยอกอยู่
คือสิว่า
ยผัวเอ้ย
บ่เนี่ย
จังสั้น
เอามันอยากหยอกอายมัน
เอออยากหยอกไอ้เคยซะแล้ว
ไม่ได้พอ อยากหยอกให้เคย
ผัวข่อยเด้นี่เอ้ย
เอา อีนี่แม่ผัวเอ้ยได้นี่แม่มึงสิผัวเอา
เอา มึงสิจังไงแต่กับกู
ใจเย็น
เอา
ผัวกูนี่แหม
ค่อยๆคุยกัน
เอามันจังไหนเดี๋ยวนี้แม่
ยังไงกับผัวข่อยผัวข่อยข่อย
ผัวเอ้ยได้เดี๋ยวนี้แม่ลา
ค่อยๆคุยกัน
ผัวเอ้ย
ข่อย ข่อยถือว่าเจ้าเป็นเอ้ยกับน้องข่อยได้ข่อยสิว่าหือหรือกับเจ้าเด้
เอาผัวเอ้ยแม่ลา
โอ้ย เอา
เอาอีนี่
เป็นยังไงนะ
อหย่างน้องมานี่
อีหัวหล่นมึงเป็นยังไงน้องมึงเอ้ย
โอ้ย
มึงมาเลยอี อีผีกระสือแค่ยังทองมึงมาอีเมียเป่า
เอาไอ้ เจ้าเป็นนั่นผู้
มึงก็ต้องเล่นไปแล้วนะ
บอกอยู่นี่มึงกับผัวกับเธอตี
กูเมื่อยแล้ว อีสันดานทางใดปักตะไคร่ตั้งแต่ยังเว้นฮะ
เอา ผัว
นี่แหละต้นสายไปเหตุอีไหน
ผัวข่อยแตกสาวมาดิ
มึงเห็นบอลเล่นเด็กย่อย
โอ้ย
นั่นกูว่าแล้ว อย่าให้